พาทุกคนนะคะมาดูความสามารถของเด็กๆซีซั่นแรกครั้งแรกนะคะ แต่งตัวเหมือนบังกล้องอีก แต่งตัวเหมือนเป็นนักบาสแต่ไม่ได้เล่น
ซีซั่นสองเจอของจริงแน่
เออ อันนี้แกล้ง
จริงครับ
อ๋อเรามีทีมไลฟ์สดและมีกล้องเนี่ยเยอะมาก
ต้องมาเซตใหม่ฮิวโก้ระยะกลางลูกนี้ติดขอบวง
คน switching ลุ้นยิ่งกว่า
บรรยากาศสุดยอดมากครับตอนนี้
อันนี้เราเรียกว่านัดกระชับมิตร เราเล่นกันเบาๆ น่าเอ็นดูมาก ไม่สบายแต่ว่าใจยังอยากมาแข่งอยู่ บรรยากาศมันดุเดือดมากบอกเลย จริงจังมาก มาแล้วนะคะกับต่างๆนานานะคะ อี พี นี้จะบอกว่าพาทุกคนนะคะมาดูความสามารถของเด็กๆ วาย บี แอล Youth Baller League Thailand นะคะ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นซีซั่นแรกครั้งแรกนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นในแบบโซเชียลมีเดียนานามาเยอะมาก แต่จะบอกว่าวันนี้จะพามาดูสนามจริงๆเลยนะคะ ว่าที่นี่เราทำงานกันยังไงบ้าง เด็กๆเก่งยังไงบ้าง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นานาด้วยนะคะ ตามมาดูเลยค่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะพามาดูโซนนี้ก่อน โซนนี้นะคะวันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเรามี Never Say Cut นะคะจำลองร้าน barber นะคะมาอยู่ที่นี่เลย ให้กับ baller หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองโค้ชใครก็ตามนะคะที่มาแล้ววันนี้อยากจะตัดผม Get Fresh Stay Fly กับ Never Say Cut ค่ะ
Get fresh, stay fly, never sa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 y จากเหนือจรดใต้ทั่วประเทศ anywhere ทุกประเภท everything Get fresh, stay fly low cut หรือว่า high vintage หรือจะลาย never say, never say, never say cut.
เรียบร้อยนะคะ หนุ่มหล่อคนนี้อยู่ด้านนี้แล้ว ตัดผมทรงอะไร
ทรงเดิม
ทรงเดิม Flyer Flyer จะชนะหรือใจแอนชนะ วันนี้พูดดีๆ
ไฟเออร์
Flyer หรือใจแอนชนะครับวันนี้
ไฟเออร์
ไม่ถามแล้วตามนั้น เดี๋ยวไปดูกัน เพราะวันนี้นะคะ ตอนนี้นะเวลานี้เมื่อเช้าเนี่ยมีเกมไปแล้ว เรามาถึงรอบที่ต้องเรียกว่าเป็น เพลย์ออฟ แล้วนะคะ ซึ่ง เพลย์ออฟ วันนี้นะคะ จะเป็นทีมที่มาเจอกันคู่แรกวันนี้นะคะ จะเป็นการแข่งจัดลำดับ ซึ่งก็จะเป็นทีมสยามฮูเปอร์เจอกับบอลเลอร์ และก็ในช่วงบ่ายจะเป็น เพลย์ออฟ แล้ว แต่ตอนนี้ทีมที่แข่งอยู่เป็นทีมอะไรเดี๋ยวเข้ามาดูกัน บริเวณด้านนี้นะคะจะเป็นอาหารขายนะคะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ค่ะ และถ้าคุณรู้จักดีนะคะเจ้าของลีกคนนี้เขาจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้มาเล่นบาสเองหรือยังไงคะ
ร้อน
แต่งตัวเหมือนบางกล้องอีก แต่งตัวเหมือนเป็นนักบาสแต่ไม่ได้เล่นมาค่ะมาดูด้านในนักกีฬาของเรานะคะอาจจะเกิดการหกล้มฟกช้ำดำเขียววิ่งชนกันหรืออะไรใดๆบูบูบามเท่านั้นค่ะจะบอกเลยว่าเป็น product ที่เหมาะมากๆกับใครที่มีเด็กเล็กในบ้านหรือมีนักกีฬาในบ้านหรือมีเด็กซนยังกะลิงวิ่งหกล้มนะคะใช้บูบูบามได้เลยค่ะและก็เราก็จะมีเสื้อทีมใครอยากเชียร์ทีมอะไรเราก็มีด้านนี้นะคะมาซื้อกันได้มีกระบองค่ะอยากเชียร์ Bangkok Ballers นี่เลยหรือจะสยามใจเอาไม่ใช่ Bangkok Giant ได้เหมือนกันตอนนี้นะคะเป็นการแข่งขันจัดลำดับตอนนี้ที่แข่งอยู่เนี่ยเป็น Bangkok Storm เจอกับสยามสแลมเมอร์ เกมการแข่งขันนะคะจะเป็นสี่ quarter ด้วยกันตอนนี้ อยู่ที่ quarter ที่สามแล้วค่ะ อันนี้หนึ่งในหนึ่งในโค้ชนะคะต้องบอกว่าคิวไม่ค่อยว่างยุ่งแล้วก็
ซีซั่นสองเจอของจริงแน่
เอออันนี้แกล้ง
จริงครับ
อ๋อ ทีมงานเราก็นั่งทานค่ะด้านนี้นะคะทีมงานคุณภาพนี่ค่ะจริงจังขนาดไหนเรามีทีมไลฟ์สดและมีกล้องเนี่ยเยอะมากทุกมุมเราจะไม่พลาดตำแหน่งไหนเลยนะพี่เนาะช็อตเด็ดต่างๆเราเก็บหมด
ตกยังไงเปิดแบ็คซ้ายไป
อันนี้ค่ะ
เปิดตรงกลางวิโก้ระยะกลางลูกนี้ติดขอบวง
ลุ้นไปด้วยคน switching ลุ้นยิ่งกว่าพี่บอกหน่อยว่ามันไหม มันมันทุกนัด ไม่ผิดหวังถ้าดู วาย บี แอล หน้าตาคนพากย์ของเรา เสียงหล่อหน้าก็หล่อ ไม่ได้หล่อแค่เสียงหน้าตาดีเพราะว่าคนได้เห็นใช่ไหมว่าคนพากย์ วาย บี แอล เป็นใครนี่เด็กปั้นเลยนะเนี่ย จะบอกว่านั่นก็คือทีมพากย์ของเราที่ได้รับการชื่นชมมากๆนะคะว่า วาย บี แอล เนี่ยมีการพากย์เสียงแนะนำเกมทำให้การชมเกมอ่ะมันสนุกสนานมากขึ้นแล้วอีกหนึ่งฝ่ายก็คือนี่ค่ะคนนี้ดูแลเรื่องของ entertainment เสียงเพลงอันนี้ก็คือเราจะไปยุ่งมากไม่ได้นะคะตรงนี้ เป็นในส่วนของ ทีมที่รอแข่งอันนี้โค้ชนะคะโค้ชปอมและโค้ชโอ๊กนะคะ ไม่มีใครไม่จริงจัง ไม่มีใครไม่เล่นเต็ม นี่ขนาดรอบจัดลำดับนะคะ บอกแล้วทุกอย่าง จริงจังมาก ทีมกรรมการ เก็บ stat ทุกอย่างให้นักกีฬา แล้วก็ฝั่งโน้นค่ะโค้ชแมนตามมา ปกติเป็นนักบาสชื่อดัง ตอนนี้ ยังคงเป็นนักบาสอยู่ แต่ก็มาคุมทีม Bangkok Storm นักบาสเรามีผู้หญิงด้วยนะคะ เห็นน้องผู้หญิงตัวน้อยๆ นักกีฬาทุกคนนะคะจะต้องทานวิตามินซี เด็กๆออกกำลังกายกันหนักมากใช้ร่างกายกันแบบเต็มที่ แล้วช่วงนี้แต่ละโรงเรียนก็มีแบบโอ้โหไวลงไวรัสเยอะแยะมากมาย เราก็เลยจะต้องให้เด็กๆทานวิตามินซีเป็นประจำ แม่นานาจะเป็นคนอาสาชงให้เองเลยค่ะ ส้มส้ม จะบอกว่าตัววิตามินซีของ Way Up นี่นะคะ คือมันมีวิตามินซีอยู่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มันเพียงพอต่อร่างกายเราต้องการ และทำไมมันเป็นวิตามินซีที่พอทานแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเรา fresh ขึ้น ตัวนี้มันจะเข้าไปสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเรา ตัวนี้มันมีข้อดีตรงว่ามันมีสารสกัดที่นำเข้ามาจากอเมริกา ชื่อว่านูตริมินซี นูตริมินซีก็คือตัวที่จะเข้าไปทำให้วิตามินซีเนี่ยทำงานในการผลักเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยทุกคนเพื่อจะสร้างภูมิต้านทานได้รวดเร็ว และก็อยู่ในร่างกายได้ยาวนานถึง สิบสอง เท่า บ้านเรานะคะทานกันทั้งบ้านนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ เพราะว่าเขาเล่นกีฬาเยอะ แล้วช่วงนี้เวลาไปโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีแบบคนป่วยบ้างอะไรบ้าง เราก็จะทานเป็นประจำเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแจกเด็กๆกันค่ะ เด็กๆ
บรรยากาศสุดยอดมากครับ ตอนนี้รอบแรกของ Playoff นะครับ มีแมตช์ใหญ่เกมแรกนะครับของวันนี้คือ Giants versus the Flyers และเกมที่ สอง Beast versus the Ravens มันจะเป็นยังไงต้องติดตามดูนะครับใน Y B L Thailand Playoff นะครับฤดูกาลมันใกล้จบแล้ว แต่วันนี้เป็นวันแรกของ Playoff เหลือ สี่ ทีมสุดท้าย
อะลูก ตามมาค่ะ แต่ยังไม่ได้ครับ และตอนนี้นะคะ เกมที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือเป็นเกมของ Bangkok Giant นะคะ จะเจอกับทีมสยาม Flyer สยาม Flyer หรือ Bangkok Giant คะ Giant เดี๋ยวเราไปทักทายคู่ต่อสู้นิดนึงนะคะ น้องมุกอยู่ Bangkok Giant สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เราเรียกว่านัดกระชับมิตร เราเล่นกันเบาๆ เอาสนุกสนุก ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ อันนี้คือโฉมหน้าผู้ปกครองทีม Flyer นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีม Giant กัน สังเกตได้นะคะ กองเชียร์ Bangkok Giant เราจะหน้าตาดี พ่อแม่ผู้ปกครองหน้าตาดีหมด บรรยากาศมันดุเดือดมากบอกเลย จริงจังมาก เอาล่ะ ตอนนี้พักครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ใจแอนนำอยู่ สามสิบสองต่อยี่สิบสาม น้องๆ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ
เอ ส ซี เอ ค่ะ
มาทำให้นักบาสมีสีสันมากขึ้น ขอบคุณมากๆสำหรับ เอส ซี เอ นะคะ ที่ส่งน้องๆมาสร้างความบันเทิงให้กับ วาย บี แอล ในวันนี้ ซุปเปอร์สตาร์ของทีมเรานะคะ น่าเอ็นดูมาก ไม่สบายแต่ว่าใจยังอยากมาแข่งอยู่ เอ็นดูเนี่ย ไอเยอะใช่ไหม
ผมไออยู่สิบวันนะครับ อันนี้มาวันสุดท้ายพอดีเมื่อวาน
วันนี้นะคะก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีเกมเพลย์ออฟอีกหนึ่งนัด แต่ตอนนี้คุณแม่จะต้องพุ่งตรงไปราชบุรีนะคะ เพื่อจะไปดูงานคอนเสิร์ต Season of Love เดี๋ยวตามแม่ไปดูกัน สัมภาษณ์หน่อย รู้สึกไงบ้างวันนี้
เขายังไม่สัมภาษณ์เลย
ฮะ หอมแก้มได้ไหม?